Bass in your face.
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจผู้ชมผู้ติดตามนะครับที่น่ารักและผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องนะครับของบริษัทธอร์ออโต้นะครับทั้ง ช่องทาง Facebook นะฮะช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ วันนี้อยู่กับผมหมัดธอร์ออโต้นะฮะมีรถเข้าใหม่ 1 คันนะคันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max นะครับ 1.9Z นะเป็นตัวยกสูง 4 ประตูนะครับ เข้าใหม่ล่าสุดนะคันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่หาอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะคันนี้เป็นตัวปี 2018 นะครับเกียร์ manual 6 speed รถปี 2018 นะครับเครื่อง 1.9Z คันนี้นะไมล์น้อยๆนะครับเหลือเชื่อว่าคันนี้ไมล์น้อยเหลือเกินนะฮะไมล์50,000 โลนะฮะแล้วเรื่องราคาผมบอกเลยว่านะครับว้าวแน่นอน โดนแน่นอน ถูกใจแน่นอนนะครับคันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่นะฮะฟังให้ดีนะครับ ผมพูดไม่ผิดแน่นอนนะคันนี้ราคา 500,000 นะครับ 65,000 บาทนะฮะกับรถ Isuzu D-Max นะครับ 1.9Z ปี 2018 นะครับรถปีใหม่รถไมล์น้อยนะครับพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ยอดนิยมนะฮะตัวประหยัดเลยนะครับตัว 1.9 นะครับพร้อมได้กับเป็นตัว 4 ประตูยกสูงแบบนี้เลยนะฮะคันนี้บอกเลยว่าครบเครื่องภายในสะอาดภายในหอมนะฮะแล้วก็ตัวยางนะครับได้เป็นยางปีใหม่นะฮะยางปี 2022 นะครับในส่วนของตัวล้อคันนี้นะได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมนะฮะตรงรุ่นตรงปีของเขาเลยนะครับเป็นแม็กแท้เดิมจาก isuzu ขนาด 18 นิ้วนะครับพร้อมกับยางดอกเหลือๆดอกหนาๆใช้ยาวๆนะยางปี 2022 นะช่วงลงช่วงล่างสภาพเลี่ยมเลยนะครับสภาพเลี่ยมเลยดูเห็นโครงสร้างเห็นรายละเอียดนะฮะเห็นตัวถังเห็นแคสซีนะฮะดูได้ง่ายนะครับสังเกตได้ง่ายเลยสำหรับตัว สร้างของตัวรถนะฮะตัวถังของตัวรถนะฮะรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะครับกับ Isuzu D-Max 1.9Z นะฮะปี 2018 คันนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะฮะบอกเลยว่าราคาโคตรโดนโคตรเล้าโคตรถูกใจนะคันนี้นะครับย้ำอีกทีนะราคา 565,000 บาทนะครับรถปี 2018 นะครับในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับได้เป็นไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะฮะไฟต่ำไฟสูงใช้ในหลอดเดียวกันไฟ daytime light นะฮะได้เป็นไฟแท้ไฟเดิมด้วยนะครับไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้นะครับในส่วนของตัวด้านหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมออกแบบดีไซน์มาสวยลงตัวเลยนะสำหรับค่ายนี้แบรนด์นี้นะครับของ isuzu เขานะฮะไฟหน้าสภาพใสกิ๊บเลยนะฮะไม่แตกไม่หมองไม่เหลืองไม่ร้าวนะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวมุมด้านใน นะครับไฟ daytime light นะฮะนี่เลยไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้นะฮะพร้อมกับตัว ชุดแต่งโครเมียมนะครับบริเวณไฟตัดหมอกนะครับในส่วนของตัวยางนะฮะเมื่อครู่ดูฝั่งด้านซ้ายมาดูฝั่งด้านขวานะครับยางได้เป็นยางปี 2022 นะฮะล้อได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมตรงรุ่นตรงปีนะครับขนาด 18 นิ้วนะฮะสภาพตัวช่วงล่างโครงสร้างตัวถังด้านในนะฮะสภาพเลี่ยมเลยนะครับเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างง่ายสังเกตได้ค่อนข้างง่ายนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับซุ้มล้อนะครับฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับบอกเลยว่าได้ประหยัดแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นตัว ยกสูงด้วยนะฮะได้เป็นตัวยกสูงนะครับได้เครื่อง 1.9 นะฮะ ได้4ประตูอีกด้วยนะครับกับราคา 565,000 บาทรถไมล์ 50,000 นะฮะรถไมล์ 50,000 นะครับเบื้องต้นสังเกตดูตัวเครื่องยนต์นะฮะแบตเตอรี่นะครับตัวกรองเครื่องต่างๆสภาพเลี่ยมสภาพสวยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนตัวถังต่างๆนะดูได้เลยว่ารถสีเดิมสีด้านแบบนี้นะครับในส่วนตัวบริเวณตัวโครงสร้างนะครับหัวเก๋งด้านหน้านะแล้วตัวแคสทรงแคสซีด้านในนะครับแก้มด้านในดูได้เลยนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงแท้เดิมนะฮะไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขมาเลยนะสีเสริมไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะครับไล่ไปบริเวณด้านบนนะดูได้เลย นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะสีด้านๆแบบนี้หมดเลยนะฮะแล้วก็มาดูในส่วนตัวโครงสร้างนะครับบริเวณแก้มนะครับดูได้เลยด้านในสภาพสวยเนียนสีเดิมนะฮะแผ่นเพจสำคัญนะครับต้องหมั่นสังเกตดูนะครับแผ่นเพจอยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยงัดรอยแกะรอยเกานะฮะหมุดเดิมแท้จาก isuzu นะฮะหมุดเดิมแท้จาก isuzu นะครับแม้แต่แผ่นเพจดูนะถุงพลาสติกที่ครอบแผ่นเพจนะฮะยังไม่หลุดเลยนะฮะยังไม่หลุดเลยนะสภาพยังติดอยู่เลยนะไฟหน้าแท้เดิมนะครับจะมีโค้ดนะฮะมีรายละเอียดตรงนี้นะไม่แน่ใจก็ดูซุ้มด้านในนะครับจะมีปั๊มอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับฝั่งด้านซ้ายนะฮะดูได้เลยนะครับรางหัวชงหัวฉีดต่างๆนะครับสภาพเลี่ยมรอย mark รอยแต้มสีรอย QC ตามหัวน็อตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่ครบหมดเลยนะครับอยู่ครบหมดเลยน็อตเดิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะตัวเครื่องยนต์แห้งสะอาดสวยงามนะฮะนี่คือตัวเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีการขยับนะครับไม่มี modify ไม่มี remap มานะฮะตัวโครงสร้างนะฮะนี่เลยคานฝั่งด้านซ้ายนะครับ ต่อเข้ามาเลยคานกลางนะฮะสี2ชิ้น นะครับดูได้เลยสี2ชิ้นเท่ากันนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะแม้แต่น็อตยึดฝาหม้อน้ำนะฮะน็อตยึดนะฮะตัวหม้อน้ำก็ไม่มีแกะนะครับดูได้เลยนะครับน้ำเนื้อไม่มีดันดูรอยแต้มสีรอย mark ต่างๆโอ้โห นะฮะรถไมล์50,000นะฮะสภาพโคตรเลี่ยมเลยนะนี่เลยหม้อน้ำแท้เดิมนะครับคันหน้าคันกลางนะครับเดิมๆน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะฮะน็อตไม่มีแกะดูคานนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงกันเป็นตับๆเลยนะฮะแล้วก็ดูในส่วนของบริเวณภายในนะฮะบริเวณภายในแก้มด้านในนะครับตัวโครงสร้างเดิมๆสวยๆสีนะฮะสีห้องเครื่องทั้งหมดเลยตั้งแต่ด้านซ้ายนะไล่ลงมาเลยดูได้เลยว่าสีนะฮะเสมอกันหมดเลยนะครับตัวสีนะครับน็อตนะฮะแก้มฝั่งด้านซ้ายไม่มีแกะไม่มีแกะนะฮะไฟหน้าแท้เดิมนะฮะแท้เดิมโรงงานนะครับแท้เดิมโรงงานน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาไม่มีแกะไม่มีขยับมาเลยนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับมาเลยเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆค่อนข้างสมบูรณ์นะตัวฝากระโปรงต่างๆนะครับแม้แต่ท่อแคทที่กำลังฮิตๆอยู่ตอนนี้นะฮะยังอยู่ครบๆนะครับไม่มีแกะไม่มีผ่าไม่มีถอดออกไปขายอย่างแน่นอนสภาพครบเครื่องนะครับในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์นะฮะเครื่องเดิมนะครับเครื่องประหยัดนะฮะสภาพแห้งๆสวยๆแบบนี้นะตัวเครื่องยนต์ไม่มีขยับการปรับแต่ง modify จูนนะครับหรือว่า remap มาอย่างแน่นอนเทอร์โบเดิมทุกอย่างนะใครหารถเดิมๆรถสวยๆนะครับปีใหม่ๆสเปคแบบนี้นะครับรีบเลยนะครับรีบเลยนะครับกับรถ ปีใหม่นะครับไม่น้อยนะครับคันนี้เลยราคาโดนจิตโดนใจแน่นอนนะฮะ565,000 บาทนะฮะคันนี้ผมมีตัวประกันเครื่องเกียร์แถมให้ด้วย1ปีเอาไปอุ่นใจนะฮะเอาไปอุ่นใจนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆตัวทงตัวถังนะครับก็ตามที่เห็นเลยนะนี่คือรถเข้าใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพนะฮะแค่ล้างภายนอกคร่าวๆมาอย่างเดียวนะนำมารีวิวให้ก่อนเลยนะบอกว่าล้างให้ผมหน่อยนะคันนี้ผมจะรีบรีวิวเลยเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่แล้วราคาโดนใจปีสูงไม่น้อยนะฮะได้เป็นตัวยกสูง4ประตูแบบนี้ด้วยนะครับตอบโจทย์กับฤดูฝนแบบนี้เลยนะลุยนงลุยน้ำก็ไม่ต้องกลัวจมนะฮะตัวเหลี่ยมตัวสันตัวโครงสร้างต่างๆดูเหลี่ยมสัน นะครับโอ้โหโคตรคม นะโคตรคมนะฮะช่องไฟนะครับช่องไฟเสมอกันทั้งเส้นเลยนะฮะชิดๆมิดๆแบบนี้เลยนะตัวช่องไฟนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับบริเวณมุมทั้งฝั่งด้านซ้ายด้านขวาให้นะครับชุดแต่งนิดๆหน่อยๆก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยเฉพาะกันสาดนะฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยฟิล์มกรองแสงติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มกรองแสงนะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับรอยด้านในดูได้เลยนะฮะดูได้เลยไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะครับปกติเราเห็นจะมีรอยขีดรอยข่วนรอยเปิดปิดเปิดปิดเนี่ยทุกวันทุกวันเจอรอยเล็บรอยพงรอยผ้าต่างๆจะเป็นรอยนะฮะด้านในไม่มีรอยเลยนะแล้วก็ช่องไฟนะครับดูได้เลยนะครับช่องไฟนะฮะ เหลี่ยมสันนะครับ ประตูฝั่งด้านซ้ายนะแล้วประตูฝั่ง โดยสารฝั่งด้านหลังดูนะฮะความ balance ของตัวเหลี่ยมสันนะครับ ดูเหลี่ยมสันคมๆสวยๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวถังฝั่ง ด้านซ้ายนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ 1.9Z คันนี้นะรถปีสูงไมล์น้อยนะสภาพภายในนะดูสภาพภายในเลยนะครับสภาพภายในเลี่ยมๆผมเปิดมาหอมมากนะครับเปิดมาหอมมากนะภายในคอนโซลนะครับหัวเกียร์ถุงเกียร์นะครับพวงมาลัยนะครับสภาพเลี่ยมสวยนะครับไม่มีรอยถลอกลอกร่อนแม้แต่ตัวเบาะนะสภาพไม่มีรอยเลอะเทอะเปื้อนเลยนะครับไม่มีปริไม่มีขาดไม่มีเปื่อยนะครับเป็นภายในก็เป็นภายในดำแบบนี้นะครับภายในดำแบบนี้นะครับบริเวณเก๊ะเก็บของนะครับตรงนี้มีหุ้มเป็นหนังสีดำมาให้เดินด้วยด้ายขาวโอ้โหนะฮะค่อนข้างลงตัวและตัดกันมากนะคอนโซลใหญ่วางกงวางแก้วถุงเกียร์เดินด้วยด้ายขาวนะครับหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกลอกร่อนเลยนะครับในส่วนตัวภายในนะคอนโซลสภาพต่างๆสวยกิ๊บเลยนะครับดูหลังคา เลี่ยมเลยนะฮะไม่มีรอยเลอะเทอะเปื้อนนะครับไม่มีรอยเจิมนะครับสภาพสวยสะอาดสะอ้านพอสมควรนะในส่วนของตัวหลังคานะครับม่านบังลมบังแดดนะครับสภาพสวยนะกระจกด้านในไม่มีแตกนะฮะนี่เลยสภาพเลี่ยมๆเลยแล้วก็ซอกนะฮะดูได้เลย นะครับซอกฝั่งนะครับด้านซ้ายซอกเดิมรายละเอียดเดิมนะครับสังเกตดูสีระหว่างตัวถังหัวเก๋งกับสีประตูนะครับ balance กันแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวสีนะครับแล้วก็แผงประตูนะฮะดูได้เลยแผงประตูสภาพดำสวยเลี่ยมนะครับตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับมือเปิดจะเป็นโครเมียมแบบนี้กระจกไฟฟ้าพร้อมใช้งานตรงนี้ก็จะเป็น สีดำนะครับเงาเงาแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยนะแล้วตรงเท้าแขนเนี่ยนะฮะตรงนี้จะเป็นหนังนะฮะจะเป็นหนังโอ้สภาพสวยมากนะฮะสภาพเลี่ยมมากเดินด้วยด้ายขาวตะเข็บคู่ไม่โทรมเลยนะครับภายในไม่โทรมเลยนะครับเปิดมากลิ่นหอมเลยนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับสีด้านในต่างๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับกับ Isuzu D-Max 1.9Z คันนี้นะครับได้เป็นตัวยกสูง 4 ประตูนะฮะรถปีใหม่ไม่น้อยๆนะปี 2018 ราคา 565,000 บาทหาที่ไหนได้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะฮะดูในส่วนของตัวห้องโดยสารนะครับเบาะนะฮะเป็นเบาะผ้านะครับจะออกเป็น2สีนะครับจะเป็นสีเทานะครับตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นสีดำบริเวณด้านข้างสภาพเบาะต่างๆสภาพเลี่ยมสภาพสวยนะครับเบาะคู่หน้าด้านหลังก็สภาพสวยนะผ้ายางก็มีให้นะครับในส่วนตัวพื้นพรมต่างๆนะฮะสภาพสวยกริบเลยนะครับสาย belt นะปี 2018 ตรงรุ่นนะครับนี่เลยนะสาย belt จากด้านหลังนะครับ2018 ตรงรุ่นนะครับนี่เลยตัวโครงสร้างต่างๆนะครับสภาพเนียนสวยนะแล้วก็ตัวโครงสร้างซอกนะฮะดูได้เลย นะครับซอกดูได้เลยนะครับรายละเอียดของตัวโครงสร้าง ของ Isuzu D-Max 1.9Z คันนี้นะครับแผงประตูสวยเลี่ยมเลยนะนี่เลย นะครับไม่มีขาดนะครับไม่มีร่องรอยนะครับสีเสือก็ไม่มีซีดนะครับสภาพสวยๆมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับทั้ง4บานกระจกได้เป็นกระจกแท้นะครับมาดูในส่วนของตัวบริเวณกระบะนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างกล้องแพนดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตนะซิลิโคนนะครับดูได้เลยนะเม็ดองเม็ดอาร์ตไม่มีหายนะเม็ดอาร์ตเนี่ยนะฮะชัดเจนนะครับไม่มีหายนะครับนี่เลยตัวเม็ดอาร์ตตัวกระบงกระบะนะครับไม่มี
ตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนตัวโครงสร้างนะดู
เหลี่ยมดูสันนะครับดูโป่งล้อนะ บางๆนะฮะนี่เลยนะฮะ ดูโคตรบางนะฮะ เคลือบทั้งคัน
นะครับ
ทีนะครับ ช่วงล่างนะครับดูได้เลยซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อนะครับไม่มีผุไม่มีพังนะครับไม่มีพ่นกันสนิมมาด้วยนะครับก็สังเกตได้ง่ายไปอีกในส่วนของตัวโครงสร้างซุ้มล้อช่วงล่างนะฮะแค่ทรงแค่ซีไม่มีตัดต่อเส้นเดิมเส้นเดียวตลอดทั้งเส้นเลยนะครับที่สำคัญนะยางขนาด ล้อแม็ก18 นิ้วเนี่ยนะครับยางเส้นหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นยางมียี่ห้อนะก็ค่อนข้างหลายตังค์นะครับโดยเฉพาะยางตัวนี้ก็เป็นยางมียี่ห้อนะเป็นยางปี 2022 นะครับยางใหม่ๆนะฮะดอกยางเหลือๆดอกยางแน่นๆดอกยางสูงๆใช้ยาวๆนะครับแค่ยางก็ประหยัดไปประมาณ 15,000 แล้วนะครับในส่วนตัวยางประมาณ 10,000 นะประมาณ 10,000 ล้อแม็กก็ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมขอบเขิบไม่มีเบียดไม่มีขูดไม่มีรูดกับฟุตบาทมาเลยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านท้าย
นะด้านท้ายคันนี้ นะครับ มือเปิด คันนี้เป็นโครเมียมนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับมือเปิดโครเมียมนี่เลยนะนี่เปิด มือเปิดโครเมียมนะตัวอักษรต่างๆอยู่ครบนะครับ
แม้แต่รุ่นนะครับของก็อยู่ครบ
นะครับตัวไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายนะครับดูได้เลย นะครับ สภาพสวยนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวต่างๆนะครับไม่มีละอองน้ำขังที่โคมไฟด้วยนะครับถ้าเป็นของ isuzu นะไฟเบรกตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรก LED นะครับเป็น LED ทั้งระบบเลยนะครับยกเว้นในตัวไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับเป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับทั้งคู่เลยนะสภาพสวยสภาพเยี่ยมทั้งคู่เลยนะไฟเบรก LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับเป็นหลอดไส้นะครับสภาพเรียบๆสวยๆนะครับ ในส่วนของตัวกระบะ นะครับตัวกระบะนะครับดูได้เลยนะเริ่มจากฝั่งด้านซ้าย นะครับตะเข็บต่างๆตะเข็บเดิมเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับดูเลยกระบะสวยๆกระบะเดิมๆนะครับแล้วลองเทียบดู สีฝาท้ายกับสีกระบะด้านหลังนะครับ2ชิ้นนี้นะเดี๋ยวให้กล้องแพนไปเลยนะครับลองเทียบดูนะครับดูความเสมอของสีนะครับสีเสมอไม่มีเพี้ยนนะครับดูรอยนะครับของตัวกระบะนะครับดูได้เลยไม่มีรอยเป่ารอยเคาะมาอย่างแน่นอนนะครับเป็นกระบะเดิมๆนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปเลยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตเนี่ยนะฮะตะเข็บต่างๆเห็นไหมครับตะเข็บชัดเจนนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตเนี่ยชัดเจนนะครับแม้แต่ด้านในเปิดให้ดู นะครับนี่เลยนะดูได้เลยนะฮะด้านในนะครับไม่มีผุ นะไม่มีผุนะฮะในส่วนของตัวร่องต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีบุบนะฮะไม่มีบุบไม่มีรูดเลยนะสภาพยังคงสวยๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็ดูจากแม็กไลเนอร์นะครับรถใช้งานหนักนะฮะหรือว่า
รถใช้งานบรรทุกของเนี่ย
นะฮะแม็กไลเนอร์เนี่ยจะมีร่องรอยการขูดนะของที่เราบรรทุกนะฮะของหนักๆนะหรือว่าบรรทุกบ่อยๆนะฮะจะเห็นได้เลยว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยนะมีการสึกนะฮะมีการสึกดู
สภาพแม็กไลเนอร์
นะครับสภาพเลี่ยมเลยนะสภาพเลี่ยมสวยเลยนะครับนี่เลยสภาพเลี่ยมสวยเลยตัวแม็กไลเนอร์แม้แต่ซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อก็สภาพเลี่ยมๆมันๆเงาๆแบบนี้เลย
นะครับสำหรับส่วนตัวกระบะนะ ไฟเบรกดวงที่3นะครับมีให้บริเวณหัวเก๋งนะครับมีให้บริเวณหัวเก๋งนะครับมาดูในส่วนของตัวโครงสร้าง ฝั่งนะครับด้านขวานะต้องบอกว่ารถคันนี้เข้ามาใหม่นะ
เข้ามานะครับก็หล่อเลยคันนี้เข้ามาหล่อเลยนะครับไม่มีเก็บงานเรื่องตัวถัง
นะครับ
ไม่มีเก็บงานเรื่องสีนะครับสภาพสวยๆนะซุ้มลงซุ้มล้อโป่งๆสวยๆชัดเจนนะครับเหลี่ยมทรงเหลี่ยมสันนะตัวถังต่างๆนะครับสภาพเลี่ยมๆเลยดูนะครับเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับนี่เลยเห็นไหม นะครับอยู่ทุกจุดนะอยู่ทุกจุดนะฮะที่สำคัญเนี่ยตัวถังบางๆนะครับตัวถังบางๆเห็นไหมฮะโอ้โหบางๆเลยนะ ฮะตัวถังบางๆเลยนะครับในส่งตัวถังนะล้อก็อย่างที่บอกนะครับได้เป็น
ปี
2022นะฮะทั้ง4เส้นนะครับนี่เลยสภาพดอกยางโอ้โหเหลือ
ๆใช้ยาวๆนะครับตัวลงตัวล้อตัวคงตัว
ๆขอบต่างๆนะครับ
ไม่มีรูดนะฮะไม่มีขูด
จากฟุตบาทอย่างแน่นอนสภาพขอบล้อยังสวยอยู่เลย
นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะก็ดู
ดีนะครับยิ่งรถพ่นกันสนิมมานะต้องยิ่งสังเกตเลยแต่ว่าคันนี้ไม่ได้พ่นกันสนิมมาจะเห็นได้เลยว่าตัวซุ้มล้อเนี่ยไม่มีผุเลยสภาพโคตรเลี่ยมเลยนะเลี่ยมจริงเนี่ยช่วงล่างเนี่ยนะฮะลุยโคลนลุยดินลุยน้ำลุยฝุ่นเนี่ยนะครับดูได้เลยนะสภาพเลี่ยมสวยมากนะครับแทบจะไม่มีขี้ดินเกาะนะครับตามซุ้มล้อนะตามโครงสร้างตามกระบะด้านบนตามแคสซีเนี่ยไม่มีเลยนะครับแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวตลอดทั้งเส้นนะครับตัวทงตัวท่อนะดูได้เลยไม่มีผุ นะครับแล้วก็บริเวณ
ในส่วนของตัว
พักเห็นไหมฮะตัวพงตัวพักนะครับไม่มีผุนะสภาพสวยเลี่ยมเลยสียังคงเลี่ยมๆอยู่เลย
นะครับแล้วก็ในบริเวณของฝั่งด้านขวานะฮะ
มาดูในส่วนของตัวมุมกระบะนะครับมีตัดต่อมีเปลี่ยนมาไหมนะครับเบื้องต้นดูได้เลยเม็ดองเม็ดอาร์ตเนี่ยเอามือรูดเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะลงเป็นเม็ดๆเลยนะครับลงเป็นเม็ดๆเลยที่สำคัญดูด้วยตาเปล่าก็เห็นได้ชัดนะฮะผมจะนับให้ดูนะครับ1 2 3 4นะครับ5 6นะฮะ7 8 9 10นะฮะอยู่ครบๆนะดูซิลิโคนนะครับซิลิโคนเดิมนะซิลิโคนเนี่ยนะครับเอาเล็บจิกดูได้เลยนะครับซิลิโคนนะครับจะไม่แข็งเกินไปนะครับจะไม่นิ่มเกินไปนะครับจะกึ่งแข็งกึ่งนิ่มนะนี่คือซิลิโคนเดิมๆแล้วก็ในส่วนของตัว ตะเข็บนะตะเข็บของหัวเก๋งด้านท้ายดูได้เลยนะตะเข็บลึกๆเนียนๆแบบนี้นะครับเรียบร้อยดีในส่วนของตัว กระบะนะครับด้านท้ายนะครับแล้วก็บริเวณภายในฝั่งด้านขวาโอ้โหรถมันหอมมากเลยนะเปิดมานี่กลิ่นหอมฉุยเลยนะครับรีวิวอยู่ชื่นใจเลยนะครับในส่วนของตัวภายในนะเจออากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเปิดออกมาเนี่ยโอ้โหนะชื่นใจมากๆแล้วก็ดูในส่วนตัวสภาพนะภายในนะตัวบงตัวเบาะนะครับสภาพสะอาดนะหลังคาเนี่ยเลี่ยมมากนะฮะหลังคาเลี่ยมมากนะตัวพื้นตัวพรมต่างๆนะครับดูได้เลยสภาพเลี่ยมๆสวยๆนะครับดูที่สาย belt อ่ะ2018ตรงรุ่นนะ2018ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับนี่เลยเห็นแล้วก็หมันเปิดให้ดูหน่อยนะฮะนี่เลยดูได้เลยนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตเรียงเป็นตับๆเลยนะครับลูกค้าที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทธอร์ออโต้เนี่ยนะครับอยากจะดูแบบเนี้ยนะครับแกะดูได้เลยนะฮะแกะดูได้เลยไม่ต้องเกรงใจเซลล์นะฮะแกะดูได้เลยนะครับรถทุกคันเรายินดีให้แกะดูนะครับเพื่อความสบายใจของตัวลูกค้าดูทรงดูซอกหน่อยนะครับซอกเดิมรายละเอียดเดิมนะครับสีเดิมสีเสมอนะครับแม้แต่ตัวแผงประตู ฝั่งนะครับด้านขวานะโอ้สภาพเลี่ยมสวยนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะครับแผงประตูไม่มีสีนะฮะไม่มีซีดนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะตรงนี้ก็ไม่มีขาดไม่มีเปื่อยนะครับเดินด้วยด้ายขาวสวยๆนะดูสปอร์ตเลยนะครับแผงประตูต่างสภาพสวยนะครับตัวนี้ scuff plate ก็จะเป็นโครเมียมนะเขียนว่า D-Max นะก็ตรงรุ่นนะครับในส่วนของตัว บันไดทางขึ้น นะครับดูได้เลยยางเยิงไม่มีสึกนะก็ มัน balance กันทุกอย่างเลยนะครับตัวรถนะตัวภายในนะครับตัวบันไดต่างๆไม่มีสึกเลยสภาพสวยนะเหมาะกับรถไมล์50,000จริงๆนะเหมาะกับรถไมล์50,000จริงๆนะครับช่องไฟต่างๆนะครับดูได้เลยช่องไฟเสมอๆนะมือโปรมือเปิดไม่มีรอยถลอกนะครับนี่เลยรอยขีดข่วนด้านในก็ไม่มีกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารฝั่งด้านขวากันอ่ะนะครับให้กล้องดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างคันนี้นอกจากจะได้เป็นเกียร์ manual 6 speed แล้วนะครับได้ไมล์50,000แล้วนะครับได้รถปี 18 แล้วนะครับที่สำคัญได้ราคาโคตรถูกนะคันนี้ 565,000 บาทนะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยสวยๆเลยนะตัวพวงมาลัยเนี่ยกระชับนะฮะกระชับเลยนะครับ พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะฮะพวงมาลัยไม่มีโล้นนะครับพวงมาลัยไม่มีมันนะไม่มันไม่เงานะฮะดูได้เลยว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นพวงมาลัยเดิมเนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวใหม่แล้วเนี่ยนะครับมันจะสวยแบบนี้นะฮะมันจะไม่ถลอกถล่อนนะฮะแล้วก็มันจะไม่ นะครับสึกนะมันจะไม่สึกนะฮะดูความเป็นไปได้ของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหัวเกียร์พวงมาลัยที่เราสัมผัสบ่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมี option นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมนะครับ ทั้งในส่วนของตัวเสียงนะครับรับโทรศัพท์นะฮะแล้วก็เปลี่ยนสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยนะครับควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะครับนี่เลยนะเป็นแบบ3ก้านนะครับมีตกแต่งเป็นสีนะครับเทานะมาให้เรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนตัวบงตัวเบาะฝั่งคนขับนะนั่งบ่อยๆสัมผัสบ่อยๆนะครับไม่มีขาดนะไม่มีขาดนะตัวบงตัวเบาะสวยเลยนะครับแม้แต่รอยยับยังไม่มีเลยนะฮะอย่างน้อยรถใช้งานมาเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น 50,000 โลแสนโลเนี่ยนะครับขับบ่อยๆนั่งบ่อยๆนะฮะถึงจะไม่ขาดนะฮะแต่ว่าปีกเบาะนะด้านข้างเบาะเนี่ยอาจจะมีรอยยับได้นะครับอาจจะมีรอยยับได้แล้วก็ดูช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับตัวรองแผ่นคลัตช์แผ่นเบรกนะฮะคลัตช์ลงคลัตช์เร่งนะฮะสภาพยังคงสวยๆนะครับไม่มีสึกนะฮะไม่มีสึกเลยนะครับดูได้เลยบริเวณด้านล่างนะพรมเพิ่มนะ scuff plate นะฮะมีชุดแต่งเป็นโครเมียมมาให้นะครับ ดูซอกยางซอกนะครับดูซอกนะครับสีประตูสีหัวเก๋งนะครับสีเสมอเสมอกันแบบนี้นะครับแล้วก็มาดูที่กระดูกงูฝั่งด้านขวาเมื่อสักครู่ผมไม่ได้เปิดฝั่งด้านซ้ายให้ดูนะครับผมเปิดฝั่งด้านขวาให้ดูนะครับถ้าไม่แน่ใจก็มาดูรถตัวจริงนะครับมาแกะดูกับผมแบบนี้ได้เลยนะครับมาแกะดูกับผมแบบนี้ได้เลยดูรายละเอียดดูเม็ดอาร์ตดูดินะฮะเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับเรียงกันเป็นตับๆเลยเม็ดอาร์ตมีขนาดที่เท่ากันมีความลึกเท่ากันนะฮะดูได้เลยนะในส่วนตัวเม็ดอาร์ตตัวโครงสร้างนะครับกระดูกงูนะฮะเสา A เสา B ฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะฮะดูให้ครบนะสำหรับการเลือกซื้อรถมือสองนะครับไหนๆเราก็จะลงทุนซื้อรถสักหนึ่งคันและนะราคามันก็ นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่ใช่น้อยๆเนาะก็อยากจะลงทุนเนี่ยนะก็หารถดีๆใช้นะครับบอกเลยว่านึกถึงธอร์ออโต้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับผมนะฮะรายงานตามตรงนะฮะซื่อสัตย์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในส่วนตัวรถนะฮะรถสวยบอกว่าสวยนะครับรถมีเก็บสีนะครับก็บอกว่ามีเก็บสีนะฮะรถคันนี้ผมบอกเลยว่าเข้ามาใหม่ๆนะครับแค่ล้างภายนอกอย่างเดียวนะครับ หล่อแล้วนะครับตัวถังเดิมรายละเอียดเดิมนะฮะล้อแม็กสวยนะครับไม่มีขูดไม่มีรูดนะครับกับฟุตบาทมาเลยนะครับยางก็ได้เป็นยางปี 2022 นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะฮะ 1.9 คันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ 1.9 ประหยัดด้วยคันนี้เป็นตัว 1.9Z นะฮะ เครื่องยนต์ 1.9 ประหยัดนะฮะรถปีใหม่นะครับปี 2018 นะครับใช้งานน้อยๆนะครับคันนี้ไม่แท้ๆเลย 50,000 โลนะครับที่สำคัญผมบอกเลยว่าราคาโดนใจแน่นอนนะครับราคาโดนใจนะครับ 565,000 บาทนะคันนี้ 565,000 บาท กับ Isuzu D-Max 1.9Z ปี 2018 นะครับเป็นตัวยกสูง 4 ประตูคันนี้นะครับ ใครสนใจก็ เข้ามาดูรถนะครับ ได้ที่บริษัทธอร์ออโต้เปิดทำการทุกวันนะฮะบริษัทธอร์ออโต้เราหาง่าย ๆ อยู่ติดถนนนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะฮะอยู่บริเวณนะครับ ใกล้ๆกับสี่แยกมินบุรีนะครับ อยู่ต้นๆเป็นหัวถนนของมินบุรีเลยนะครับเป็นหัวถนนของนะครับพื้นที่สุวินวงศ์นะครับ ถ้าหาไม่เจอนะฮะสังเกตดูนะครับบิ๊กซีสุวินวงศ์นะครับ อยู่ฝั่งไหนนะครับบริษัทธอร์ออโต้เราจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินวงศ์นะนี่คือแลนด์มาร์คใหญ่ๆที่จะหาบริษัทธอร์ออโต้ได้ง่ายที่สุดนะฮะมาไม่ถูกหาไม่เจอนะครับ แจ้งแอดมินขอ location นะครับ ขอเวลาเปิดทำการนะครับ เข้ามานัดหมายนะฮะดูรถได้เลยนะครับรถสวยๆนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับรถทุกคันเราคัดคุณภาพมาให้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับของบริษัทธอร์ออโต้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชมนะครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่เมตตากดติดตามนะครับ เมตตารับชมทุกๆคลิปนะที่ผมรีวิว วันนี้ผมหมัดธอร์ออโต้และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Bass in your face.